สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง 1GTC นะครับ วันนี้ผมจะมานะครับเล่นคุกกี้ challenge นะครับ แต่ไม่ใช่คุกกี้จะเป็น challenge สมบัตินะครับเป็น challenge สมบัตินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสมบัติใหม่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมแจกสมบัติใหม่ฟรีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพชรไปสุ่มนะครับ ก็เราต้องมีตัวละครนะครับ ตัวละครใหม่นะครับ ก็คือตัวละครนี่เลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อนะครับ <laughs> แม่จักวานะครับ ตัวแม่จักวาเนี่ย แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาไปทำ mission นะครับ ก็คือนี่เลยตามนี้เลยนะครับ mission นะเก็บให้ได้100หัวใจนะครับ นี่ผมก็เก็บได้100หัวใจแล้วนะครับ กดรับมา100หัวใจปุ๊บก็จะได้รางวัลสมบัตินะครับ2ชิ้นเท่ากับกิจกรรมเนี่ยแจกสมบัติฟรีเลเวล3นะครับ แจกฟรีๆเลยเลเวล3นะครับ แต่เราต้องมีตัวละคร อันนี้ต้องไปเก็บนะ มันแจกฟรีก็จริงแต่เราต้องมีตัวละครแม่จักรวาวิ่งไปเก็บต้อง3สมบัติเลยนะ ถือว่าเยอะนะ ได้ต้อง3เวลนะครับ เวล1ถึง3นะครับ แล้วต่อไปนะครับก็สำหรับคนที่แบบไม่มีตัวแม่จักรวาเนี่ยนะครับ ก็มาหาในนี่เลยนะครับ โหมดนี้เลยนะครับ ก็คือสมบัตินะครับนะเปิดหีบสมบัตินี่จะมี drop นะครับคุกกี้แม่จักรวาแล้วก็สัตว์เลี้ยงเพื่อเอาไปทำภารกิจรับสมบัติประมาณนั้นนะครับ และ mission ก็คือปกติเลยทำภารกิจตามนี้นะครับ mission ก็จะได้เหรียญเอาไปเปิดหีบประมาณนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรากดมาที่คำว่า challenge สมบัติก่อนนะครับ มาดูก่อนว่า ID เราเนี่ยนะครับ อันนี้จะบอกแนะนำเลย มาดูก่อนว่า ID เราเนี่ยมีสมบัติพอไหมที่จะทำอ่ะอย่างเงี้ยเขาใช้สมบัติเลเวล6นะครับ แล้วก็เขาใช้หมีนะครับเลเวล7แหวนหมีนะครับ แล้วก็ใช้สมบัติหมีโซออนเวล6นะครับ ถ้าเรามีประมาณเนี้ยนะครับเราก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีแบบสมบัติหมีหรือแหวนหมีเนี่ย อาจจะต้องลองสมบัติทำแต้มอื่นๆนะครับสมมติว่าผมไม่มีเนี่ย แสดงว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ก็คือด่านเนี่ยแสดงว่ามันเป็นด่านหมีนะครับ สมบัติหมี เอ้ยไม่ใช่ด่านเขาเรียกว่าเยลลี่หมีเยอะนะครับ สังเกตยังไง สังเกตที่สมบัตินะครับเห็นสมบัติที่เขาใช้ไหมว่าแหวนหมียักษ์เนี่ย เมื่อเราเก็บหมีครบหมีเหลืองครบเท่านั้นเนี่ยถึงจะได้หมีแสดงว่ามีเยลลี่หมีเยอะ แล้วส่วนตุ๊กตาหมีโซออนก็เยลลี่หมีทั้งหมดแสดงว่าด่านเนี่ยมีเยลลี่หมีเยอะนะครับ เราก็ลองดูเรามาลองดูว่า เอ้ย สมบัติเนี่ยเรามีสมบัติอันไหนที่แบบเฮ้ยมันโอเคบ้างอะเนี่ยเราก็แฮชแท็กไปเยลลี่หมีนะครับถ้าใครขี้เกียจหานะครับอ่ะมันจะมีเนี่ยประมาณเนี่ยเยลลี่หมีนะครับถั่วซุปตาแต่ถ้าคนไม่มีจริงๆนะครับเอาเป็นสมบัติทำแต้มอื่นๆพวกอันใหม่ๆอะไรประมาณนี้ไปนะครับเนี่ยพวกอันใหม่ๆประมาณเนี่ยนะครับแต่ต้องแลกมาด้วยแบบเราอาจจะต้องอัพสมบัติอันเนี้ยเพิ่มนะครับอัพก็คือเราต้องอัพสมบัติอันเนี้ยนะครับสมบัติอันกลางนะครับก็คือสมบัติ challenge นั้นๆนะครับเราต้องอัพจากเวล6เป็นเวล7ไม่ก็เวล8เพื่อที่เราจะได้เลือดเพิ่มในการใช้ skill ประมาณนี้อ่ะประมาณนั้นนะครับทำความเข้าใจกันเนาะแต่ผมมีสมบัติตามนี้ผมก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับเขาจะใช้เป็นหมีนะครับแล้วก็จะใช้เป็นแหวนหมีนะครับซึ่งแหวนหมีเนี่ยที่เขาใช้ก็น่าจะบวกกับ combo กับโสมด้วยมั้งนะเนี่ยมันเป็นโบนัสนะครับได้คะแนนดีอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปสุ่มสมบัติกันก่อนนะครับผมไม่สุ่มตันนะผมจะสุ่มแค่เวล6พอนะครับจะมาทำ challenge สมบัติเฉยๆนะครับอ่ะ ตอนนี้ผมมีตั๋วดองอยู่ประมาณ7ใบนะครับเดี๋ยวเรากดกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเลือกสมบัติอันนี้ด้วยนะมันจะได้เพิ่มโอกาสออกนะครับเลือกได้ประมาณอันเดียวนะครับอ่ะเลือกมานะครับมีเพิ่มโอกาสตรงนี้แล้วก็เลือกตรงนี้อีก1อันนะครับเพิ่มโอกาส2เท่า ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะน่าจะขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับน่าจะได้เวล5ปึ๊บไม่ออกนะครับไม่เป็นไรออกไหมออกแล้วนะครับน่าจะได้เวล6แล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ คุกกี้ challenge นะครับเราต้องอัพก่อนเนาะเดี๋ยวไปอัพในด่านก็ได้นะครับ ปึ๊บ 1 2 3 4 5นะครับเวล6เรียบร้อยนะครับ แจกฟรี3ชิ้นเลยนะอย่าลืมไปทำภารกิจกันนะแจกฟรี3ชิ้นคือใครที่จะขึ้นเวล7สมบัติอันนี้เอาไว้เล่นพวก challenge เนี่ยผมว่าได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับเห็นคนเขาบอกว่าสมบัติชิ้นเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับสมบัติ เยลลี่หมีหลากสีนะครับเนี่ย คล้ายๆกับสมบัติชิ้นเนี่ย ที่เหมือนจะ buff เคย buff มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดู ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย คล้ายกับสมบัติเนี่ยนะครับไอ ไม้ตีไข่นะครับครีมเยลลี่นะครับเห็นเขาบอกว่าคล้ายอันนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันลุยนะครับ มา ดูความสามารถเนาะปึ๊บโอเค เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่าเยลลี่หมีเยอะจริงนะครับมีเหลืองเยอะเห็นไหมเอาแหวนหมีมามีเหลืองเยอะนะครับแล้วก็บวกกับสมบัติชิ้นแรกนะครับ สมบัติหมีนะครับที่เพิ่ง buff มานะครับ patch ที่แล้วเนาะก็ทำให้แบบได้คะแนนดีนะครับก็เลยใช้เลเวลสมบัติไม่เยอะด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับ <laughs> ก็ถ้าถามผมว่าสมบัติอันนี้คล้ายไหมนะผมมองว่ามันก็คล้ายๆนะครับก็คือแบบ เก็บเยลลี่มานะครับอย่างสมบัติไม้ตีไข่มันจะเก็บเยลลี่มาแล้วก็แปลงเป็นเยลลี่นั้นนะครับเป็นสีประมาณนั้นมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับเนี่ยเก็บเยลลี่มาแล้วก็จะเทเยลลี่มาประมาณนั้นนะครับนี่เลย ก็จะเทเป็นแต่มันก็ไม่คล้ายมากนะมันก็แตกต่างในช่วงท้ายเฉยๆนะครับโอเค จุ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้100 ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้โสมเป็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าโสมเพิ่ง buff มานะครับ แล้วก็เอาไปเป็นผัดสองกับลำไยโอ้แต่อาจจะเล่นยากนิดนึง ผมไปลองเล่นแล้ว อาจจะต้องมียื้อต้องอะไรแต่ถ้าฝึกก็คือเล่นได้นะครับ ถือว่าดีอะนะครับ ตัว buff มา เพราะว่าโสมเนี่ยเป็นตัวละครแจกเนื้อเรื่องนะครับ ใครที่ยังไม่มีอย่าลืมไปติด ID ไว้นะครับ แล้วมันมีผลด้วยไงตรงแบบ buff มาเนี่ย มันเอาไปเล่นกับพวกตัวละคร epic ได้หลาย ๆ ตัวนะครับทำให้คะแนนแบบเพิ่มขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยนะครับ หลายคนเนี่ยผมไปดูในแฟนเพจนะครับ Facebook เนี่ยแหละกลุ่มคุกกี้รันเนี่ย เห็นคนบอกว่าโสม buff มาครั้งเนี้ยเขาดีมากเลยทำให้เขาแบบขึ้นอันดับ rank ได้สูงๆนะครับ อันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับถือว่าดีนะครับ buff มานะครับเนาะโสมมันเป็นตัวแบบ จะเป็นตัวประจำบ้านอยู่แล้วนะโสมต้องมีนะครับ ทุกคนต้องมีเพราะมันแจกฟรีด้วยไงต้องมีนะครับ200 ล้านแล้วนะครับปึ๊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 บ โอเค อันนี้ผมเล่นพอผ่าน diamond เหมือนเดิมนะสำหรับผมจะแนวแบบว่าพอผ่านเฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบ จริงจังถึงขนาดเอา top 5เนาะอย่าลืมไอสี ส้มๆด้วยนะทุกคน โอ้โหชน <laughs> ช่วงท้ายนะครับ โอเคเดี๋ยว เรามาเจอกันตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะผมไม่อยากจะให้ทุกคนดูนาน เดี๋ยวผม skip ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ผม ไม่ได้โฟกัสมัวแต่คิดอยู่ในหัวนะครับ <laughs> ก็เลยแบบชนเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับอ่ะไปเลย โอเคนะครับ ทุกคนมาถึงจุดเดิมแล้วนะครับ ก็คือจุดตรงนี้แหละนะครับ ที่ผมพลาดนะ เพราะว่าผมกำลังจะบอกให้ทุกคนแบบ โฟกัสการเก็บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็นสีชมพูชมพูอ่ะครับ ที่จะทำลายสิ่งกีดขวางแล้วเป็นหมีเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยสำคัญนะ พยายามเก็บไว้เพราะว่าจากที่ผมดูอ่ะคือทำลายสมบัติมาเนี่ย ทำร้ายนะครับ จะได้หมีเด้งมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเก็บให้ละเอียดนะครับ เน้นๆหน่อย สีชมพูเมื่อกี้นะนั่นแหละนะครับ จะทำลายสิ่งกีดขวางแล้วเปลี่ยนเป็นเยลลี่หมีนะทุกคนน่าจะเห็นกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นแบบผ่าน diamond ไม่รู้จะผ่านได้หรือเปล่านะครับ คือเล่นอัดเมื่อกี้คือวิ่งรอบแรกเลยนะครับเพิ่งมานะฮะโอเคได้ขวดเลือดเอาได้อยู่นะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมโสมถึงไม่มีฟื้นนะครับ จริงๆแล้วทุกคนน่าจะคิดว่าทำไมโสมไม่ฟื้นโสมมันฟื้นคืนชีพไม่ใช่หรอ อันนั้นเป็นความสามารถของ candy วิเศษนะครับ เรามาเล่น challenge เนี่ยเราไม่สามารถใช้ challenge สมบัติเราไม่สามารถใช้ความสามารถของ candy ได้นะทุกคน <laughs> ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ได้แต่แบบความสามารถของคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงเวล1เท่านั้น สมบัติก็คือ candy ใช้ไม่ได้ ก็จะทำให้แบบไม่ฟื้นคืนชีพแน่นอนนะครับ แต่ก็อ่ะคะแนนประมาณนี้ก็ผ่านนะครับ ก็มาลองให้นะ677นะครับ ผ่านนะ สมบัติตามนี้ผ่านแน่นอน ถามว่าเล่นยากไหมไม่ยากนะครับ ชิวๆเลยนะครับ คือที่ผมแนะนำให้มาเล่นเพราะว่ามันมีเพชรนะครับ1,500น่าเก็บเพชร1,500น่าเก็บนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสุ่มสมบัติน่าเก็บนะครับ กดรับไปเลยนะครับ มันมีน้ำยาสลักด้วยนะ เห็นหลายคนถามว่า น้ำมันการันตีเนี่ยหาจากไหนมีแจกอยู่นะครับ1ชิ้นเนี่ยนะครับถือว่ามีนะก็เอาไว้สลักสมบัติแบบการันตีอะไรประมาณนี้เก็บไปเรื่อยๆนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ